สวัสดีครับ ทักทายครับผมทักทายพี่น้องแฟนเพจนะครับ ผู้ติดตามออมสุข Family ครับมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเมนูก้อย หัวบักหอยครับก้อยหอยกินเที่ยงครับสำหรับเมนูนี้ เมนูนี้นะครับก็มีบักหอย
มากิน ทูไม่โช
ครับ อันนี้เป็นหอยเชอรี่แม่นบ่แม่
แม่น
หอยเชอรี่นะครับช่วงฤดูน้ำหลากนะครับเอาตาออกเรียบร้อยแล้วครับ
เอาตาออกแล้ว ล้างทำความสะอาด
อืมครับ ทำความสะอาดแช่อย่างเนี้ย
หั่น แช่มะกรูดนำเข้ามา
แช่น้ำมะกรูดแล้วก็น้ำเข้ามาครับ เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ อันนี้ แม่น้องออมสุขก็ กำลังหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับก็เหมาะพอดีครับนะครับ เพราะเป็นบักหอย ที่หน่วยใหญ่นะครับก็มาแบ่งครึ่ง กันใหญ่อีหลีก็แบ่งสามส่วนนะครับ
เออไปหมดจากปูดำเออไปหมด
ส่วนประกอบของเราก็สิ มี บักนาว
อื
อันนั้นก็น่าจะเป็น
มไปหมด
ฟังทั้งผลผงชูรส ข้าวคั่วแล้วก็พริกผงนะครับ
มันไปหมดแล้ว
อันนี้ก็เป็นพวก หอม
แม่ไปหมดจากปูดำ
ผักชีนะครับ
ไปหมดไหน
อีกหน่อยนี่ก็มา มัวหน้าด่างอยู่นี่แหละครับ <laughs> น้องออมสุข
ไปหมดแล้วปะนะ
ยังไปหมดลูก
กระปู
นี่กระปูตี อันนี้ครับนี่ก็กำลังหั่น
เขาไม่แซ่บ
เนี่ย
เขาไม่แซ่บ
ครับ ก็หั่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราบ่เอาเหมือนนะครับเพราะว่าเราเฮ็ดกินเที่ยง กินคาบเดียวก็สิเหลือไว้ ลาบต่ออีก คาบหลังนะครับ อันนี้ก็
ใส่ผงนัวลงไป
ใส่ผงนัวว่าซั่นครับ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ อันนี้คือเป็นการ กะคร่าวๆกันเลยนะครับแล้วก็ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วเนี่ยเราคั่วเองนะครับ
ข้าวคั่ว เราคั่วเอง
บ่ได้ไปซื้อมาเพราะเขาเพราะว่าเราคั่วเองมันสิหอมนะผมว่านะเพราะว่าเพิ่นคั่วแล้วมันก็สิค้างคืนกันนี่เราก็คั่วใหม่ๆแล้วเราก็ใส่กระปุกไว้นะ
พริกป่น
พริกนี่ก็ป่นนี่ก็คั่วเองคือกันครับ
น้ำปลา
น้ำปลาใส่ไหม
ใส่เกลือนิดหน่อย
อ่าใส่เกลือหน่อยนึงครับ ใส่เกลือไอโอดีน นี่แม่น้องสุกไปเอาน้ำปลากันครับ เล็กหน่อยก็มานั่งกินกัน ลูกอมอยู่นี่ครับ <laughs> ครับ
หนึ่งสองสามสี่
ครับใส่น้ำปลาลงไปหยดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วย
กิน
บักนาวนะครับ เพราะว่าก้อยเนี่ยข้าวคั่วกับบักนาวต้องคู่กันนะครับ
กิน
อันนี้ก็พริกหน่อยนี่ครับปลูกเองทั้งนั้นครับนี่
โคน
ครับวันนี้เขาคนให้เข้ากันนะครับ เป็นเมนูบ้านๆของเขาเนี่ยครับก้อยหัวพริกหอยนะครับหอยเชอรี่แต่ว่าเขาต้มแล้วเขาก็ ต้องทำความสะอาดดีๆครับเอาตาเอาอย่างออกแล้วมาแช่
มากินลูกอม
ครับผมเอามาแช่น้ำเข้ามาแล้วก็ ครับอีหยังก็แม่
เปลือกมะกรูดไหม
เออ
น้ำมะกรูดไหม
น้ำมะกรูดที่
น้ำประตู
<laughs>
สูตรของหนูใส่นั่นบ่นี่
อันนี้
ใส่น้ำปลาแดกใส่หยังบ่
บ่เอาอุดไว้
ครับวันนี้เราก็เอาผักใส่นะครับ ที่เป็นพวกหัวหอมพวก หอมหัวใหญ่สิล่ะครับ
บ้านนั่นตีมันบ่มีน้ำเดียว
ครับ ครับหลังจากนั้นก็ คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ เป็นเมนูพื้นบ้านเราเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาครับ
เผ็ด
นี่ครับก้อยหัวหอยครับ รสชาติโอเคยังเนี่ย
กินโด
โอเคแล้ว
พอกินยม กินดอกอม
โอ้เด็กน้อยเอาแตะลูกอมมาอ้าง
พอกินดอกอม
ครับ
กินดอกอม
<laughs> โอเคป่ะ ผ่าน
อร่อย
อร่อยอ้าวอร่อยนะครับถือว่าผ่านนะครับนี่ก็เป็นเมนู ที่เราหากินได้ตามอีสานบ้านเรานะครับหอย เชอรี่ก้อยหัวหอยครับเอามาต้มให้มันสุกแล้วก็มาแกะตาออกครับแล้วก็มา
ทำความสะอาดดีๆ
ทำความสะอาดครับเอาขี้ดินให้มันออกดีๆนะมันค่อยหย่ำมันค่อยหย่ำเก็บใจดีกันบ่นี่มันก็สิหัดแหดขี้ดินนะครับหัดนี่หย่ำลงไปก็สิถึกขี้ดินถึกหยัง ครับกันใจหลักก็คือต้องทำความสะอาดให้มันดีๆครับ ก็ อันนี้กับพื้นบ้านเขานี่แหละครับผักช่วงนี้ผักปลูกเองได้ก็เป็นการดีเพราะว่าผักช่วงนี้ น้ำท่วมผักขึ้นราคาทุกสิ่งทุกอย่างครับผักชีหัวหอมหมู่นี่แหละครับ อันนี้เขาก็หาได้ในพื้นบ้านเขาปลูกเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลงไว้เป็นคลิปสั้นๆนะครับครับเมนูก้อยหัวหอยครับ ในใดก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงครับสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม